ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Night Good Night นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านโกกะหรี่ อยู่ที่สุขุมวิทปากทางออกสุขุมวิท 39 นะครับผม ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารข้าวแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม มันจะมีโปรโมชั่นอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเหมือนกับทางญี่ปุ่นที่เราเคยดูในทีวี พวกรายการทีวีแชมเปี้ยนหรืออะไรต่างๆ เลยนะครับ มันจะมีโปรโมชั่นคือข้าวแกงกะหรี่ 2 กิโล ถ้าสามารถทานให้หมดได้ภายใน 15 นาที กินฟรีสำหรับ 2 กิโล แต่ดูจานก่อนครับ <laughs> 2 กิโล แต่ดูจานก่อน ใหญ่มากนะครับมี 4 กิโล แต่โปรโมชั่นที่เด็ดสุดคือนี่ 10 กิโลครับ กินให้หมดภายใน 60 นาที รับไปเลย 40,000 บาท 40,000 บาท แค่ 2 กิโลจานยังขนาดนี้ 40 กิโลนี้ไม่ต้องพูดถึงครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ระหว่างนี้ ผมก็รอพิธีกรคู่หูผมอยู่ คุณเหนียวยังไม่มา ระหว่างที่เรารอคุณเหนียวอยู่นะครับ เรามาสำรวจบรรยากาศรอบๆร้านก่อน ร้านเนี่ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ดูจากตัวหนังสือนี่ก็ดูออกเลยว่ามาจากญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ร้านเนี่ยเคยออกรายการแจ๋วมาด้วยนะครับ มีป้ายการันตี แล้วก็มีฝรั่งที่สามารถพิชิต ใช้เวลา 27 3 27 30 วินาทีได้รับเงินหนึ่งเงินรางวัลหมื่นหนึ่งโหแม่งโคตรเจ๋งเลย <laughs> วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะครับผม
จานมันใหญ่ครับ
จานมันใหญ่ ผมกับคุณเหนียวสองคนเนี่ยถ้าจะเอาไม่อยู่ ต้องมีแขกรับเชิญมานะครับ นี่คือคุณเก่ง และคุณปิยะนะครับ มาช่วยกันวันนี้ มันเดียวไม่หมดแน่ ส่วนเรื่องสถานที่จอดรถค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของคนไทยอยู่แล้วนะครับอ่ะคุณเหนียวมาแล้ว เดี๋ยวค่อยกำลังวิ่งดีๆมานู่นแล้วเร็วๆหน่อยพ่อ เอ้ย ช้าตลอด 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 นี่เข้าสู่รายการเข้ารายการแล้วนะครับอ่ะ มาช้าอีกตามเคยนะครับ คุณเหนียว ทุกเทป
รู้สึกว่าคุณครูว่าครั้งแรก
วันนี้ต้องมีบทลงโทษหน่อยแล้วสำหรับคุณ
อะไร
นะครับ วันนี้
อะไรลงโทษอะไรครับ
ไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปดูข้างใน
แหมโอเค
ไหนๆก็คุณเหนียวก็มาแล้ว
ไปไปไป
เดี๋ยวเราเข้าไปทานกันข้างในดีกว่าครับ
ใช่พี่ฟอร์ดเลี้ยงด้วยป่ะผมอุตส่าห์รีบมาเชิญเชิญเชิญ
กูอีกแล้วเหรอ โอโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็
หมดร้อนเลยเว้ย
สั่งไปแล้วนะครับสี่กิโล
ให้โนบิตะ
โอ้ยขอบคุณครับทำงานที่นี่มานานยังครับนะ
พนักงานที่นี่หน้าตามันดูเถื่อนๆโหดๆยังไงไม่รู้
แต่งตัว
ที่ผมเป็นอย่างนี้เพราะจะได้จ่ายกันไวๆไงครับ
โอ้โหสุดยอดปกติขายเหล้าปั่นอยู่ไหมเหรอ
คุณเหนียว
อืม
จัดเลยเหรอครับ
อืม
อือหือ
เฮ้ยเขามีช้อนให้กิน
อืม อ้าวอะไร
เออไอ้บ้า
อืม
มิโซะนี่ก็ก็แจกฟรีอยู่นะครับ
ดูอลังการมาก เฮ้ยแต่ดูในซอยนี้แบบร้านปิดดึกๆเยอะอีกเยอะเลยนะอ๋อมาเก็บให้หมด
ใช่ร้านปิดดึกๆเยอะ ดูเมนูแล้วแบบ น่ากินหลายอย่างนะ
อ่านไม่ออกสักอย่างมันน่ากินยังไง
มันมีภาษาไทยนี่มึงอ่านสิ
อีกแล้วครั้งที่แล้วก็ไปร้านอย่างเงี้ยเปิดมาสั่งไม่เป็น
มันมีภาษาไทยมีภาษาไทย
อ๋อ
แต่หมูเขาน่ากินเนาะพี่ดูรูปเนี่ย หมูแม่งน่ากินเนี่ย เนี่ย
เออจริงไม่แล้วพี่เคยกินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นยังกินบ่อยป่ะ
ยัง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 
เฮ้ยผมกินมาหมดแล้ว
ยังยังส่วนใหญ่ผมแค่ชมเฉยๆผมไม่ค่อยกินอะไรผมแค่ชมเฉย
นี่พูดพูดเรื่องเดียวกันป่ะเนี่ย
เรื่องเดียวกัน ผมแค่ชมเฉยๆผมไม่ค่อยกิน
โอ้ เฮ้ยจริงๆแต่ว่าผมกินมาบ่อยตั้งแต่โกโก้กะหรี่อย่างร้านที่แพงขึ้นนิดนึงอย่างซาโบเตนนะแหมจนกระทั่งร้านพวกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นตามสีลมทองหล่อกินมาหมดแล้ว
โกโก้ด้วย ขนาดนั้นเลย
มาเดี๋ยววันนี้แหละอยากรู้มากเลยว่าจะเทียบกันได้ไหม
โอเค
เพราะผมไม่เคยกินดึกขนาดนี้มาก่อน
ไหวไหมเนี่ย
เออว่าแต่นี่กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้เหรอตรงนี้ดิ
มาดูดิอ่าห้าทุ่มนะครับอ่าไม่ร้านอื่นพวกนั้นที่ผมพูดปิดหมดแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เลยต้องมาที่นี่
ห้าทุ่มห้าทุ่มเก้านาที ถึงหมดแล้ว ต้องมาที่นี่ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แกงกะหรี่เขาว่าต้องที่นี่เพราะขึ้นชื่อว่าโกเนี่ย มัน
ใช่ใช่เมื่อกี้ข้างนอกเต็มเลยอ่ะ
เป็นอะไรที่แบบ อะไรวะข้างนอกเต็มเลย
แกงกะหรี่
โอเค
ซอยนี้เขาขึ้นชื่อ
อ๋อตอนนี้เขาขึ้นชื่อ อ๋อต้องต้องวิต้องพิธีกรอีกท่านหนึ่งต้องพิธีกรอีกท่านหนึ่งนะ
ไม่คือจริงๆพิธีกรอีกคนก็มาด้วยกันครับแต่ว่าตอนนี้
ติดภารกิจอยู่
ไปอยู่อีกร้านหนึ่ง
หนังตอนนี้หกสิบล้านแล้วนะ
หนังเป็นผ้าถุงตำบล
อันนี้นะครับเอาไว้ใส่
หนังหนังตอนนี้หกสิบล้านแล้วนะ
แม่งขี้โม้
เพื่อ ให้กรุบๆนะครับ
ให้กรุบกรุบด้วย
อืม อร่อยจริง
อะไรเนี่ยอันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันเป็นเหมือนทำด้วยหอมหรืออะไรดองสักอย่างอะพี่แต่ทุกร้านกะหรี่จะมีหมดเลยอะผมเออผมผมกินกันมาเยอะนะ
ร้านแกง
ไอ้นี่
แต่ไม่เคยรู้สักทีอะไรวะ
หอมเหรอวะ
ไอ้พริกหยวก
พริกหยวก
พริกหยวกป้ามึงไง
พริกหยวก ไอ้พริกหยวกลูกตะโกอ่ะ
ลองไปกินดูดิ พริกหยวกบ้าเลย
แล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแช่อิ่ม
ใช่เหรอ
พริกโอ้
อ่ะเดี๋ยวถามเขาเดี๋ยวถามเขาดีกว่า
มึงก็ตอบไอ้เหี้ยพริกหยวก
มั่วชัดๆพริกหยวกอะไรมันใส่อย่างนี้วะ
พริกหยวกมันมีเหรอเป็นแผ่นอย่างนี้ บ้าว่าฝานยังไงก็ไม่ได้แผ่นอย่างนี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวถามคนคนเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวจะรู้กันว่ามันคืออะไรในอีกไม่ช้า
ไม่ช้า
เดี๋ยวถ่าย
นี่มันกี่โลเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
นี่สี่โลเหรอเจ้า
เฮ้ย
หมู หมูคน
แล้วหกโล
โอ้โห
ไอ้นั่นมันแดกไปได้ยังไงวะนั่นน่ะ
คนเดียวนะอ่า
หมู หนักกันนั่นน่ะ
เอาถือดิโอ้โหแม่งสุดยอดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
หกกิโลนะครับ เอ้ยสี่
สี่
ถ่ายยัง
ตายอยู่ตลอดเลย
สี่กิโลนะครับ ดูจาน
หนักป่ะพี่
เนี่ย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมต้องพาแนวร่วมมาด้วย หนักมาก
โอ้
เราจะเริ่มกินเลยนะครับผม
ภาษาญี่ปุ่น
อ้าวแนวร่วม
ภาษาญี่ปุ่น
โอเค
เอาเลย
ด้วย
ครับอ่าสามสิบนาที
อืม สามสิบนาที
กินหมดได้สองหมื่น
โหข้าวแน่นมากเลย ดูดิ
นี่กี่โลนะ
ไหนเลย
นี่ข้าวนะ
สี่โล
สี่โล
ลองวันหลังมาสั่งสิบไหม
ข้าวแน่นมากครับ
อืมเดี๋ยวจะกินคำแรกนะครับ เดี๋ยวนะครับปกติถ้าเกิดเป็นรายการสปอนเซอร์เวลากินก็ต้องบอก อืม อร่อยใช่ไหมอันนี้เอาเอาตามจริงเลยแล้วกัน
นะรสชาติมันแปลกๆว่ะ
ก็เขามีไอ้นั่นให้โรยไหมไม่โรยอ่ะ
รสชาติอ๋อโอ้ไม่น่าลืม
เขามีไอ้น่ะไอ้อะไรนะ
รส รสชาติ
อ่า
พริกหยวก พริกหยวก
เพิ่มอีกสักกิโลหนึ่ง
พริก รสรสชาติมันแปลกๆว่ะกูก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมมันกินมันกันไม่ค่อยได้วะ
โอ้สุดยอด
นี่คือรสชาติของข้าวแกงกะหรี่ใช่ไหม
ใช่เว้ยแต่ว่าไอ้ตัวกรอบๆมันน้อยอ่ะ
อร่อยปะ
แปลกๆว่ะพี่
บ้า อันนี้คือจิ้มได้เลยใช่
อืม
เออมันอย่าง
ไหม
จัดเลยจัดเลย
นี้แหละ
อุ้ยเย็ดโด
ข้าวข้าวแน่นมาก
เคยกินมะเนี่ย เกิดมาเคยกินยัง
ข้าวเยอะ อื้อหือ
ใครใครต้องใคร
นั่นคือสี่กิโลข้าวไปสามจุดห้ากิโล ไก่ประมาณสองขีด
ครับ
โอเคนะครับ นี่ตอนนี้กินไปประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
แน่นครับ
ดูหน้าแต่ละคนเป็นไงบ้างพี่ก๊อต
มัน
ยังไม่อิ่มเลยมะ
มันใหญ่มันใหญ่เกินไปจริงๆครับ
เฮ้ยพี่เก่งเป็นไงได้ข่าวเมื่อกี้จะกินคนเดียวหมดเหรอ
ผมกินไปแล้วครับสองขีด
เฮ้ย
อิ่มเลย
เฮ้ยเยี่ยมจริงๆแล้วยามไงวะอ่ะเมื่อกี้บอกจะทำลายสถิติ
ตอนเนี้ย ผมรอสร้างแลนด์มาร์กอย่างเดียวเลย อยากนอนแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
เออโอ้นี่นะครับ
นี่นี่แค่
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
สุดยอด คุ้มจริง ๆ
พี่พี่เอาป่ะพี่
พี่ฟอครับ
ครับผม
เป็นไงกินไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
นะ เอา
กินไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว รสชาติก็โอเคอะครับ แต่มันแปลกๆจากที่อื่นหน่อยตรงที่ว่ามัน
ด้วยใหม่เลยเหรอ
ไม่ค่อยหวานอะ
อ๋อเค็มใช่ไหม
ปกติอืมปกติแกงกะหรี่ที่เคยกินมามันจะมีรสชาติหวานนิดๆไอ้นี่ออกขมๆหน่อยมันคงจะเป็นรสชาติของทางญี่ปุ่นเขาอะมั้งที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ เมื่อกี้ไปสั่งอะไรมาเพิ่มครับ
นะครับ สั่งหมูหมูกับ
หมูทอดด้วย
ไส้กรอก ถ้าเกิดลำพังกินหมูที่เขาให้มากับข้าวเปล่าอย่างเงี้ยไม่หมดแน่นอนครับ <laughs> ยังต้องมี option เสริม <laughs> ไม่งั้นไม่ไม่ไหวจริงๆเอาเลยเอาเลย
โอ้ยปากดีเมื่อกี้
อันนี้ถ่ายยังถ่ายยังถามความรู้สึกของแนวร่วมวันนี้หน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง เทปแรก กับข้าวแกงกะหรี่ไก่
แอนแรกเจอของหนักเลย
เออไม่ใช่ไก่ดิแกงกะหรี่
รู้ยังทำไมเขาชวนมาเนี่ยเพราะลำพังมากันสองคนเนี่ยนะ
ญี่ปุ่น เออ
กินไม่หมดหรอก
ก็
สองโลยังลำบากเลย
แน่นแล้วครับ แน่นจริง
นี่ครับ option เสริมของผมกับทีมงาน ถ้าไม่มีไอเนี่ย ถ้าจะลำบากอยู่ เพราะว่าข้าวเหลือเยอะมากนะครับ ไส้กรอกนี่มันต่างจากในรูปเหมือนกันนะ
ก็สี่สิบบาทไง
นึกว่าจะใหญ่กว่านี้เลย
เอากัน
นึกว่าจะใหญ่กว่านี้
เฮ้ย ในรูปเล็กกว่าอีกนะ
เออลองเทียบ
เล็กกว่าเลย
ลองเทียบมาดิเทียบในรูปนี้
ลองเทียบในรูปอ่ะ
เทียบกับลูกมันก็ต้องเล็กกว่าอยู่แล้ว
พอๆกันพอๆกัน
โอ้ยใหญ่กว่าในรูปตั้งเยอะ โอ้ยพี่
แหมมึงก็ในรูปมันอันเล็กเว้ย
จัดเลยครับ
อ่ะเพิ่ม
อาเจงกับแก้มมาแล้ว
อ่ะมีซอสให้ด้วยอ่ะ
โอ้เทให้มันแบบ พี่ฟอร์ด
ไม่
เทให้มันแบบไอ้นี่หน่อยได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันข้าวหมาเลยกูอ่ะอยาก
มัน
มันคุกอะไร
มันไม่ได้ส้มตำถาดนะ
เอาไป
มาผมจะช่วยรับผิดชอบ นี้เป็นพื้นที่กรีนแลนด์ที่กำลังโดนละลายออกมา
ได้ปะ กูเปิดก่อนแล้วกันอืมคุณเหนียวผมรู้ว่าคุณเป็นมังสวิรัติผมตักผักให้
โอ้โหตายแล้ว ข้าวเป็นจานตักผักให้
นี่ไงพี่เก่ง เอาโซนอเมริกาใต้ไป
โอ้โหโซนเอเชียฮะ
ไก่ลวก
อืม
หน้าแต่ละคนด้วยคนอื่นเขาอมขนาดไหน
ถ้าถ้ามันพี่ผมพูดจริงนะ ถ้ามันรสชาติมันมันหวาน
มันแนบอ่ะ
เออ
มันไม่ถูกปากผมเลย
จริงๆ ถูก ไม่ถูกปากผมเหมือนกัน ไอ้เหนียวมันชอบนะ
มันก็ตอนมันตอนแรกๆมันก็อร่อยอะนะ
อร่อยตรงไหนวะเหี้ยคำแรกกูตักกูหน้าเหย่แล้วไอ้เหี้ย
แต่ผ่านไปสองกิโลนี่มันเริ่ม
แต่ถ้ากินแบบเปรี้ยวๆนะจบเลย
มึงก็พูดจาพอกินได้ไอ้เหี้ยมัน
อืม
ใช้ได้
ที่หลังมากินอาหารจานปกตินะ จริง ๆ อ่ะสองโลอ่ะน่าจะอิ่ม แต่คือตอนเนี้ยเหมือนฝืน
อืมสองโลก็พอดีพอดี
ฝืนให้ฝืนให้มันหมด
โอ้ยได้นี่มาช่วยนะดีขึ้นเยอะเลยนะ
อ่าแน่นอนต้องกินโค้ก
เออ
เอานี่นะครับ ในที่สุดเหลือคำสุดท้าย
โอ้โหย
อื้อหือเด็กๆ
หมดแล้วอ่ะ
โอ้โห
หมดแล้วอ่ะ
แค่นี้
อะไรอ่ะ
จริงๆผมกินคนเดียวก็ได้นะใช่ป่ะนิวครับหมดเกลี้ยง
โห
หมดเกลี้ยงเห็นไหมโอ้
สุดยอด
หมด เด็กๆนะครับ
โอ้ยสุดยอด กินหมด
มันมันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
อืม
ดีนะที่หาตัวช่วยมาด้วย ไม่งั้นละแย่เลยเนี่ย
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
โปรดิวเซอร์อย่าอย่า
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ
ไอ้ของผมหมดนะครับ
้
หางข้าวข้าวหกข้าวหก
ที่เหลือรับผิดชอบ โอ้โห
ไม่คือมันเดี๋ยวก็กินหมด
หมดมันหมดอยู่แล้วครับค่อยๆค่อยๆกิน
โอเคพูดง่ายๆคือ เราวันนี้เราพ่ายแพ้
พ่ายแพ้อย่างราบคาบจริงๆอืมจริง
นี่ขนาดเอามาทั้งห้าคนแล้วนะ
ๆ คือเราก็ต้องบอกกันว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ที่กินที่เหลือเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะ แต่คือมันอยู่ที่ว่ารสชาติของแต่ละคน
อืม
ไม่เหมือนกันว่าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า balance มันผิดไปนิดนึงข้าวมันเยอะจริงๆ
ใช่ ข้าวมันจริงๆครับ
ใช่ไหมถ้าสังเกตจะเห็นมันเหลือแต่ข้าวอ่ะ
ขนาดสั่งตัวช่วยมาแล้วมันก็ยังก็ยังเอาไม่อยู่
อ่า ใช่ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกคนนี้เขากินกันคนเดียวสิบโล
เออ อ่ะ แต่แต่แต่ต้องบอกก่อนนะว่าข้าวแกงกะหรี่ที่เนี่ย จะไม่เหมือนกับที่ของคนไทยทำรสชาติมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องบอกก่อน
แถวรัชดา
แถวราชดาใช่โคราชนะพี่โคราชเลย
อ๋อแถวไหนพี่
แถวแถวโรงแรมไอ้ติดติดกับรถไฟอะ
อ๋อ
แถว
อ๋อ
อ้าวสึกรู้อีก
เอามึงรู้ดิ
โอ้ ไม่รู้เดี๋ยวไปแท็กแฟนพี่
จริงจริงอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่า แต่คือไม่ใช่ว่าร้านเนี้ยมันจะมีแค่เมนูเดียวนะ มันมีอย่างอื่นนะ ซึ่งซึ่งอย่างอื่นนี่ที่ดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาโอ้เนี่ยเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเนี่ยไงท็อปปิ้งเนี่ยเขารู้เลยว่ายังไงแม่งข้าวเปล่าไม่หมดแน่นอน นี่ไงเขามี option เสริมตรงนี้อีกนะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับสี่สิบหกสิบผมว่าโอเคราคาปกตินะ แล้วก็มีไอเนี่ยไอเนี่ยเมนูประจำเดือนด้วยเนี่ยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยนะ
อื้อหือ
ก็ใช้ได้อยู่ตะเกียบเลยเยอะวะเอากลับไปใช้ที่บ้านได้ปะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ตลอด
ก็อยู่ไว้นี่ก็ไม่มีใครใช้เอากลับไปใช้ที่บ้าน
โอ้ สุดยอดแหมคนญี่ปุ่นเขามีไม่ขโมยของกันแบบนี้คุณ
ก็ไม่ได้ก็กูก็ขอไงก็บอกขอไปใช้ที่บ้านบ้าง
สุดจริง
ครับ
หนึ่งสอง
ไอเรื่องเอาหน้าเนี่ย <coughs> ไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว
เลียหน่อยครับเลียหน่อย
เฮ้ยพี่ลุกพี่ได้มากเลยนะวันหลังกินจะซื้อไปใช้ที่บ้านเปล่า
ผมเริ่ม <coughs> ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาพวกรายการทีวีแชมเปี้ยนเนี่ยมันกินแข่งกินกันเสร็จนะ แล้วมันก็ต้องนั่ง พอกินเสร็จปุ๊บมันก็มานั่งทำหน้าตาแบบซีเรียสเครียดๆผมเข้าใจเขาแล้วเพราะมันจริงๆเพราะมันจริงๆ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คบิลดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่
โอ้ยแน่น
แต่ว่า แน่นจริงแน่นจริงเฮ้ยมีลูกอมพี่เท่าไหร่ครับ อ๋อ มีทอน มีทอนสองพันมีทอน ดีถ้านี่เบิกบริษัทได้นะ
เท่าไหร่เนี่ย
พันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาท ครับพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาท
โอ้โหนี่ครับนี่นี่
ทำเนียบทำเนียบแชมป์ คุณฝรั่งท่านเนี้ย เห็นคุณเหนียวบอกว่าเป็นแชมป์กินอะไรไส้กรอก
อืมกินเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ
อันดับหนึ่งของโลกเลย
อันดับหนึ่งของโลก
นี่ตะเวนชิมเหมือนกันนะเนี่ย
สิบสองนาทีเขากินฮอทดอกได้ประมาณหกสิบอัน
อืม น้องคนนี้เจ๋งมาก คนเดียวกินไปครึ่ง ครึ่งจาน ครึ่งถาดโคตรเก่ง
เก่งกว่าเราอะ
อืมอีตาคนเนี้ยจริงๆก็กินไม่หมดหรอก เอาจานมาแอบถ่าย
คุณนะ
จริงกินไม่หมดหรอกเอาจานมาแอบถ่ายแบบว่าเขี่ยออกแล้ว
เหมือนเหมือนที่เราทำเมื่อกี้
ไม่เราเมื่อกี้
โอ้สุดยอด
ดูทรงแล้วไม่น่าใช่
เดี๋ยวเราไปฝึกกันแล้วเราจะกลับมาใหม่ เราจะกลับมา
โอ้ต้องฝึกด้วยเหรอ
โอเคก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณทีมงานเสริมนะครับ
ทีมงานเสริม
กลับ กลับบ้านไหวป่าววันนี้
ฟังเสียงอ่ะ
อิ่ม
ช่องว่างไม่มีเลยอะ
โอเคพูดเรื่องรสชาติก่อนแล้วกันอ่า
ก็ เรื่องเรื่องรสชาติอย่างที่ผมเคยที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามัน
เอาตรงๆเลยพี่ฟอร์ดไม่ค่อยชอบใช่ไหม
ใช่ผมเป็นคนชอบผมก็คือผมเป็นคนชอบกินหวาน
อ่าโอเค อ่า แต่ผมเนี่ยโอเคกับรสชาติ
อ่ะ ฮะ
ถือว่าถือว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันจะเค็มๆหน่อยหนึ่งสไตล์ญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ ถ้า อ่าใช่ ไอ้นี่ไม่มันไม่ออกเค็มเลยมันขมนิดๆเลยเนี่ย
เพียงแต่ว่าโอเครสชาติเนี่ยโอเคแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าชอบแบบญี่ปุ่นคงชอบใช่ไหมครับ
ใช่มันแล้วแต่คนชอบถ้าออกสไตล์ยุ่นหน่อยก็ไอเนี่ยโอเค
อ่า อ่าชอบเพียงแต่ว่าปัญหาก็คือ ถ้าเราเนี่ยพลาดนิดนึงตรงที่เราไปสั่งจานไฮไลท์ของเขา
ใช่เนื่องจากเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็อยากจะกิน
จริงๆ ใช่ครับ
ของเด็ดใช่ป่ะแต่ว่าพอดี balance ข้าวเนี่ยมันจะไม่
มันเยอะไปหน่อย
เออ
ก็ผมก็ก็อย่างที่บอกอะมันมีป้ายบอกที่ว่ามี
โอ้
top topping เมนูมันมี
อ่าใช่ครับ
option เสริมให้
คือ 4 กิโลเนี่ยเป็นข้าวประมาณ 3.7 กิโล
ผมว่าสามจุดเก้า
คือคือถ้าจะกินจริงๆก็คือต้องสั่งจานใหญ่นี่ใช่ไหมครับเขาจะหนักข้าวกับอ่าหน้ากะหรี่แต่ไอ้พวกอ่า
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับไอ้นี่นึงเรื่องข้าวเนี่ย
อ๋อ
ข้าวเนี่ยที่คุยกับจากกับพนักงานเขาบอกว่าไม่ใช่ข้าวในประเทศไทยนะเขาบอกว่าข้าวเอามาจากญี่ปุ่น
โอ้โห นี่ไปคุยมาตอนไหนเนี่ย
ก็ถามเมื่อกี้นี่ไง
อ๋อนึกว่ามั่วเอาเอง
มาจ่ายตังค์ไม่หมดครับเขาเขาพูดเขาบอกว่าเป็นข้าวที่มาจากญี่ปุ่นนะ
ตามฟอร์ม อ๋อ
แต่ผมว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว มันผมว่ายังไงข้าวไทยมันก็
คล้ายๆข้าวเหนียวนะ
อ่าใช่ก็จะเหนียวเหนียวหน่อยเพราะเม็ดมันจะหนากว่าข้าวไทยนิดนึง
อืม แต่ก็อร่อยดี
ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ครับ
ใช่ แต่ว่าถ้าแนะนำถ้ามากินกันเองเนี่ยอ่าสั่งจานเล็ก ๆ ดีกว่า จะได้พอดีข้าวกับแกงกะหรี่กับของทอดมันจะได้
ใช่ครับ
balance กันใช่ไหมครับก็จะอร่อย
ครับ
แต่ว่าถ้ามาสั่งจานใหญ่ก็สั่งท็อปปิ้งเยอะๆคือไม่ค่อยแพงใช่ไหมครับสี่กิโลพันหนึ่ง
แก ใช่พันหนึ่ง
อืม คือคืออันนั้นพันหนึ่งแต่ท็อปปิ้งเนี่ยครับไก่หลายชิ้น
พันหนึ่ง
หรือว่าไส้กรอกหลายชิ้นเนี่ยแค่จานละหกสิบบาทใช่ไหมครับรวมๆกันแล้วก็พันสองร้อย
ไม่แพงครับไม่แพงเริ่มต้นมันเริ่มต้นที่สี่สิบาทเอง
อ่าใช่
ผมว่าก็ก็โอเคอะครับครับ
ก็ถือโอเค
ส่วนเดี๋ยวย้ำกันอีกนิดนึงเรื่องของเวลา
ใช่เปิดกี่โมง
เวลาเปิดร้านสิบเอ็ดโมง
อืม
ปิดตีสองไอ้ยี่หกนาฬิกาเนี่ย
เออผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเนี่ย
คุณถามเขาดีๆหรือเปล่ามันแปลว่าอะไร
ปิด ก็ทีมงานเราถามมาแล้วบอกว่าตีสอง
อ๋อแปลว่าตีสองใช่ไหม
ผมก็ต้องตีสองตาม
อืมนะครับ
คือเวลาของเขาจะนับเป็นสิบเอ็ด
อ๋อ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกยี่สิบสี่แล้วก็แถมให้อีกสองชั่วโมง
อ๋อ แต่ last order ตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ตีหนึ่งครึ่งคือครัวปิดตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ไหมครับ เออนี่ใช้นาฬิกา 24 ชั่วโมง แต่ตรงนี้เป็นนาฬิกา
ใช่ไหม
AM PM
เป็น
โอ้สุดยอดจริงๆโอเค
มันแตกต่างกันนิดนึง
ก็สุขุมวิท39 เข้ามาประมาณ
ครับ
200 เมตร อืมแล้วอยู่ทางขวามือครับ
ครับใช่ครับ
หาไม่ยาก ใช่ไหมร้านก็นี่แหละ ป้ายตามที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับบรรยากาศก็ตามนี้เลย
อืมงั้นวันนี้
ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งปิด
อ๋อ
ก่อนที่จะปิดรายการอย่าลืมนะครับ รับประทานอาหารกันดึก ๆ แบบนี้แล้ว อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วย
แต่คงต้องออกพรุ่งนี้ครับตอนนี้ผมไม่ไหว
ผม อ่า ตั้งแต่ผมมาถ่ายรายการเนี่ยพุงผมออกเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้
โอ
แต่เมื่อก่อนหุ่นดี
้
อย่าจิ้มเยอะแมวอยู่ขแมวอยู่
นี่เห็นไหมคุณไม่รู้จักคุณต้องไปฟิตนงฟิตเนสบ้าง
ขแมวอยู่ โอเคครับ
เอ๊ะ แต่วันนี้เอาไปก่อนแล้วครับ
วันนี้ต้องลาแล้วครับขอบคุณครับ
จะตายแล้วโอ้ไปไปไป.